งั้นชวนน้องมิวมาเล่นด้วยไหม
ไม่เอาอะ
<laughs> ทำไมอะเผื่อคนดูชอบน้องมิวเล่นไง
ละครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะฮะเป็นวันดีอีกหนึ่งวันครับที่เราได้มาอัดคลิปดอนนะฮะและวันนี้พิเศษกว่าทุกวันครับเพราะว่าวันนี้พี่ข้าวหุงสามารถเปิดไมค์คุยกับเราได้แล้วครับขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมเสียงเป็นกันวะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไมค์กระจอกมากเลยท่านผู้ชมครับ
เอาทำไมอะ
โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับเราได้เข้า Discord แล้วเดี๋ยวให้ดู Discord ครับและนี่คือ Discord ของเรา2คนนะครับถ้าคนดูถามว่าพี่ผมอยากเข้า Discord ไม่เข้าครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับที่เรามาเล่นในโหมดดอนะฮะเพราะว่าหลังไมค์ที่เราเล่นด้วยกันเนี่ยเราไปถึงประตูบานที่100บ่อยมากแล้วครับและพี่เข้าหุงเนี่ยเคยสัญญากับเราใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าเราพาถึงประตูบานที่100เนี่ยเขาจะยอมกลับมาเป็นแฟนกับเรานี่เธอยังจำสัญญาที่เธอพูดไว้ได้หรือเปล่า
เอาไม่นับไง
ไม่นับนี่คืออะไร
ก็ไม่นับไง
ไม่นับอะไรครับ
ก็วันนั้นก็เราก็ไม่ได้ตกลงกันไง
ถ้างั้นวันนี้เราตกลงไหมครับ
ไม่เรามาเล่นกันเฉยๆไม่ใช่เหรอ
ไม่วันนี้ถึงประตูบานที่100เราจะเป็นแฟนกันโอเคปะ
ไม่ไม่ฉันยังไม่ถึง100,000เลยฉันบอกว่า100,000นี่
ไม่เอา100,000 sub ก็ส่วน100,000
ไม่เอา
sub วันนี้แหละวันนี้ถ้าถึงประตูบานที่100เราเป็นแฟนกันโอเคปะ โอเค
มันจะถึงเหรอ
ถึงไปกันท่านผู้ชมครับเป็นพยานนะฮะถ้าวันนี้เราถึงประตูบานที่100คือเราเป็นแฟนกันแล้วนะฮะไป
พูดเองเออเองอะ
ไม่เราจะไปถึงประตูบานที่100แน่นอนชัวร์ ไฟฉายมาพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วกด E
พร้อมแล้ ว
แล้วไปกันเลย มา อ้าวนึกว่าจะหยิบกุญแจหยิบกุญแจด้วยสิเอากุญแจมาโอเค
ไม่ไม่ไม่ โอ้โหย
เปิดประตู มาเดี๋ยวฉันนำเอง บานที่2ต่อไปก็บานที่3ชิวๆเนาะช่วงแรกขโมยของไม่มี
อีอย่าแย่งสิ
เอาใครดีใครได้ครับเพราะว่าฉัน
ไม่ใช่ใครดีใครได้สิใครเร็วใครได้
นั่นแหละเพราะว่าฉันน่ะต้องไปถึงประตูบานที่100บานที่6แล้ว
ฉันมาก่อนไง
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วย
ไม่เป็นไรต้องไปสับคัทเอาท์ง่ายๆไม่มืดนะโอเคไม่มืดคัทเอาท์น่าจะอยู่แถวๆนี้ อ๋ออยู่ฝั่งนู้นเลยเฮ้ย คือตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยภาพมันชัดท่านผู้ชมครับแต่เวลาไปตัดต่อแล้วอัพลง YouTube ภาพมันจะเบลอๆนะฮะถ้าเกิดว่าภาพช่วงนี้มันเบลอเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะฮะพอตัดต่อเสร็จ
แล้วเกมอื่น
เกมอื่นไม่เป็นไรนะ
เออใช่ใช่เกมอื่นไม่เป็นไร
แต่ดอมันภาพเบลอไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ8ใครเร็วใครได้ครับของดีต้องมาใครเร็วใครได้ใครเร็วใครได้
คนละตู้กันเลยนะ
ถ่านไฟฉายตากบ เงิน ได้ถ่านนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากโอเคกุญแจประตูบานที่9ข้างล่างโอเคไม่มี
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฐานไฟฉาย
มาประตูบานต่อไปคือบานที่9ใช่ไหมแล้วอยู่ไหนออนุนเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
ได้กุญแจยังอะ
ได้แล้ว
อย่าเพิ่งนะขอฟาร์มก่อน
เราจะไปกันแบบชิวๆครับคลิปนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าประมาณ1ชั่วโมงนะฮะอัดเสร็จแบบไม่ต้องตัดต่อคืออัพลงเลยอะ่ะ <laughs> เพราะว่านานมากถ้าตัดต่อนี่โอ้โหผมว่าเสียเวลายาวแน่เลยอ้อแมงมุม
วันนั้นเธอพูดมากใช่ไหมในคลิปของฉันฉันจะพูดมากบ้างให้เธอตัดยาก
มัน นี่คือคนพูดมากเลยครับนี่เพิ่งพูดเลยนะเนี่ยนี่มาถึงประตูบานที่9นี่เพิ่งพูดนะครับ
ๆจะให้ร้องเพลงทั้งเกมไหม
ไม่ได้ถือกุญแจ ร้องเพลงทั้งเกมร้องเพลงอะไรครับอย่าร้องเลย อย่าร้องเลยครับ
<laughs> ร้องเพลงทั้งเกมไงจะได้ตัดยาก
พัสเตอร์ โอเคลุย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 เอากุญแจมาเร็วเข้าอยากได้ไฟแช็กไว้ด้วยอะเจอกุญแจยัง
ๆทำไมไม่ซื้ออะได้แล้ว
ไม่ก็ซื้อไฟฉายแล้วไง
อันนี้ซื้อสองอันเลยไฟ
เหรอมันซื้อได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ซื้อได้
เอาไม่รู้นะเนี่ยนึกว่าซื้อได้อย่างละอัน
ซื้อได้ทุกอันเลยแย่งอีกแล้วอะ
มันไม่มีของ12ครับ
อู้อันนี้ตังโคตรเยอะเลยผ่านแล้วเนี่ย
ผีหน้าดำยังไม่มาเลยอะ
จะเก็บซื้อไม้กางเขนไง500 บาท
ต้องเรียกว่า500โกล500เหรียญทองนี่พูด500บาทได้ไงอู้ ไม่อินเทอร์เลยจะปรึบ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 
ไปอุ้ยกองทอง เออแย่งอะกองทองมาเลยเลยแย่งทำไมเรา
ใครไวใครได้ไงล่ะ
ไม่เสียสละเลยเธอเนี่ย เป็นผู้ชายที่ไม่เสียสละให้กับผู้หญิงเลย
โหลแล้วประตูตรงไหนเนี่ยประตู
ทางนี้ทางนี้หรือเปล่านี่นี่
อ๋อนี่โอเค ไขกุญแจโก้อ่ะผีมาแล้ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาอยู่ใกล้ๆตรงนี้ดีกว่ามาแล้ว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 
ไม่ได้แดกครับแค่นั้นแหละ
ลิ้นชักแถวนี้เยอะอยู่นะไม่ฟาร์มก่อนเหรอ
เอาฟาร์มเลยฟาร์มเลย
ขอตังค์500 บาทก่อนไม่ได้เหรออันนี้ได้100 บาทเอง
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราเก็บด้วยเราก็เก็บเหมือนกัน
ไม่ก็เธออย่าเพิ่งเก็บไงฉันเก็บคนเดียวก่อน
ก็เอาไม้กางเขนคนละอันเลยไง
มันซื้อได้อันเดียวไม่ใช่เหรอ
เออว่ะเออใช่ใช่ใช่ มาประตูบานที่ 17
งั้นก็ 17
17
งั้นก็เธอเก็บก่อนเลยงั้นน่ะ
โอเคได้เลยไม่มีปัญหา18ผมอาจจะก้มๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับเพราะว่าผมกลัวเปิดมาแล้วเจออายนะครับ โอ้
เก้าโอ้มือตื้อๆเลย
เมื่อกี้นี่กองอะไรวะเนี่ย ทางนี้ไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่ มาเดี๋ยวไปช่วย ไฟฉายเราฐานเยอะไม่ต้องห่วง
นี่ไงเจอแล้ว
โอเคดีมากไปออกไปกัน
ขึ้นไปขึ้นไป
คือแบบดอเนี่ยเล่นบ่อยจนไม่กลัวแล้วนะ
20 21
21ใช่ไหม21นะ21ปั๊บโอเคเยี่ยม
21 นี่รู้แล้วเทคนิควิธีเข้าประตูไม่ผิดก็คือเวลาเราไปยืนใกล้ๆประตูอะมันจะมีเสียงผีอยู่หลังประตูแสดงว่าประตูนั้นผิดใช่ใช่ต้องฟังเสียงหลังประตูอ่ะ
รู้แล้วคือ เหรอ อ๋อต้องฟังเสียงหลังประตูนะฮะท่านผู้ชม
ใช่ใช่อย่าเพิ่งเปิด
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวฉันจะจำแล้วนำไปใช้นะห้องนี้จองห้องใครห้องมันนะครับเงินทั้งนั้น
เอาถ่านไหม
เอาสิ
ตรงนี้ตรงนี้
คลิปนี้ชิวๆท่านผู้ชมครับ <laughs> ไม่เร่งไม่รีบฮะค่อยๆไปก็ผมมาเล่นกับแฟนผมอะครับ ค่อยๆไป
ยังยังยัง
ยังเหรอยังไม่ใช่แฟนกันเหรอ
ใช่ใช่
นี่เราเล่นด้วยกันทุกวันขนาดนี้เราไม่ใช่แฟนกันเหรอ
ใช่ใช่ เอาเราก็แค่เล่นด้วยกัน
หรอแค่นั้นเองเหรอ
ใช่ วิผี ผีเป๊ปซี่
แล้วตอนนี้เราเป็นมากกว่าเพื่อนยัง
เป็นอะไรเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่คนรัก
เราเป็นมากกว่าเพื่อนยัง อะไรวะเราเป็นมากกว่าเพื่อนแล้วใช่ไหมตอนนี้เราไม่ใช่เพื่อนกันใช่ไหม
เราเป็นเพื่อนซีไง
เป็นซีเหรอเป็นได้แค่นั้นเองเหรอ
ใช่ใช่กุญแจหายไปไหน
เออว่ากุญแจอยู่ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวพูดมาตั้งนานยังไม่ได้กุญแจนี่หว่าแล้วเราเปิดทุกห้องแล้วอ่ะกุญแจอยู่ไหนอ่ะ
เปิดทุก ตามแสงสีฟ้าไป
อ้าว ตามไปไม่ได้
แสงสีฟ้านี่นี่นี่ห้องนี้มีแสงสีฟ้า
อ๋อห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
โอ้มันวางอยู่ตรงพื้นตรงเนี้ย
มา เราเสียเวลาตรงนี้นานเกินไปละ มาบานที่ 22ป๊อกแลกเสียงกุญแจโอ้
หลบ อุ้ยทองอยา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  ไอ้อะฉันเดินมาก่อนทำไมฉันไม่ได้
เอาเดินมาก่อนทำไมไม่ได้อ่ะแสดงว่าฉันเดินมาก่อนนะสิอุ้ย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 
อ่ะ วิผีเร็วเร็วเท่าไหร่นะมันจะไปตู้ไหน
มาเดี๋ยวตู้ก่อน มาแล้ว โอเค
มันมีสองตู้
มันมี2ประตู2บาน อุ้ยเอาอุ้ยเกือบมาแล้วเกือบมาแล้วมันหล่นเองอ่ะ
อยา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 
ดีจริงๆอ๋อนี่ไงถ้าผีผ่านมามันก็จะเป็นเปิดให้อย่างนี้ไง
ใช่เท่าไหร่นะไม่ได้รับเลย
บานที่26ครับโอเค26แล้วต่อไป27ครับ โอเคไม่มีเอา
27
แล้วไฟกระพริบอีกแล้วอ่ะ
เจอตาไง
อ๋อผีตาผีตา
ได้ตังค์ครบ500ยังอะ
เหลืออีก40
40 บาท
ใช่40เหรียญทองสิพูดให้มันดูอินเตอร์หน่อย40เหรียญทอง
เท่าไหร่ 29
29
เตรียมตัววิ่งแล้วนะอุ้ยเทียนเทียน
ไหนอะ
นี่ไงเดี๋ยวจะไปเอาเทียนก่อนจะวิ่ง
อุ้ย
โอ้ยเก็บเทียนไม่ทัน
เดี๋ยวพอมันเริ่มวิ่งแล้วก็รีบเก็บเลย
มันได้ด้วยเหรอ
ได้อยู่มั้ง เก็บได้ไหม ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้
มางั้นไม่ต้องเอามาละไป อะไรวะ มันไปตั้งไว้ไกลขนาดนั้นใครจะไปเก็บได้วะน่า
ตรงนะตรงนะ
โอเคตรงอยู่ตรงอยู่ตรงอยู่
ขวานะ
ต้องใช้ ขวาแล้วขวาแล้วขวาแล้ว
โอ้ยมาผิดทางอ่ะ
ก็ขวาไงแล้วไปผิดทางได้ไงเล่า
แต่นี่ไงมาผิดทางอ่ะ
โอเค let's go รอด ไปกันต่อครับ
ดีนะได้ยาช่วยชีวิตไว้
ต้องเก็บตังค์เก็บตังค์
นี่ไงผ่านผ่านผ่าน
ผ่านครบแล้วเหรอ ผ่านเต็มแล้วเหรอ
ผ่านเต็มแล้วเนี่ยเอาดิ
โอเคแป๊บหนึ่งเก็บปุ๊บ
อันนี้ละมีอะไร
ไม่มี
ไม่มี
เงินสำคัญที่สุด
ครบ500ยัง
เหลืออีก30
เฮ้ย36แล้ว37นี่ลองไปไม่ไม่ไม่37นี่แหละ
เราทดสอบดู
มันได้ยินเสียง ประตูมันจะเปิดเองนะนั่นน่ะถ้าไปใกล้อ่ะ
ไป
ได้ยินเสียงปะ
ไม่เปิด ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยหูฟังไม่ดีมั้งเฮ้ย
แล้ว
ไฟกระพริบอุ้ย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  หาตู้ก่อนหาตู้ก่อน
ไม่มี
อุ้ย
เปิดมา39 40
ไปแล้วเหรอ
นี่มีสองตู้มีสองตู้มาแล้วแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง นั่นน่ะตู้อ่ะ
เห็นแล้วแล้ว
ฉันอยู่ตู้นี้นะอย่ามาแย่งนะไปยืนอยู่หน้าตู้สิ
ไม่มาวะ มึงหลอกปะเนี่ยกระพริบหลอกปะเนี่ยกระพริบหลอกแน่เลยป่ะไปกันต่อดีกว่า
ให้มันแน่นะ41
41แล้ว โอเคตอนนี้ได้เหรียญทองครบ500ละ
โอเคต่อไปฉันจะฟาร์ม
ป่ะ42ต่อไปก็43 43นี่เปิดผีมาแน่เลย
อ้ม
ไม่มาว่ะ
อุ้ยมาแล้ว
เฮ้ยรอก่อนรอก่อน มันคงอยู่ไกลมากอะ มาแล้ว โอเค ต่อไปก็44
สี่
45ตรงนี้ และก็46ตรงนี้ ต้องวิ่งไหมเนี่ย น่าจะไม่นะครับ ยา
เอาไหม มีแล้วขวดหนึ่งอ่ะ
มีแล้วเหมือนกันเก็บไปเลย
47อุ้ยเสียงเป๊ปซี่
17
ของใครอ่ะ
ต่อไปก็48
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาผิดทาง
48แล้วก็49ข้างหน้าเรา เฮ้อมันง่ายอะไรขนาดนี้เนี่ยโอเคฟาร์มเงินก่อนเลย <laughs> เรามาเจอ figure แล้วโอเคเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่กระหุงฟาร์มเงินก่อนนะครับได้เท่าไหร่แล้วเหรียญทองอ่ะ
365บาท
มันพอซื้อแล้วแหละซื้อกุญแจได้แล้วเอาละครับ
ซื้อกุญแจอะไรเอาเทียนก่อนอย่าเพิ่งเปิด
กุญแจ
กุญแจอะไรเหรอนี่นี่นี่
นั่นไงอะไรโอเคไป
อ๋อกุญแจไอ้นั้น300 บาทนี่
ไปเลยครับ ชิวๆครับชิวๆครับ เล่มแรกครับได้มาแล้ว9 x 9 x 9เล่มที่2ครับได้มาแล้ว6เหลี่ยม3ครับ6เหลี่ยม3 x 9 6เหลี่ยม3ต่อไปอะไรเอ่ย เล่มที่4ครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส โอเค ห้าเหลี่ยม 0
ยังฟาร์มไม่หมดเลย มันขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
ได้เลยไม่ต้องห่วง ดาว1อ้าวนึกว่าจะขึ้นมา
อายามันมาฝั่งนี้
โอเคสามเหลี่ยม9ตรงนี้มีไหมไม่มี เราได้มาเท่าไหร่แล้วขาดแค่อันเดียวนี่ว่า
กำลังเดินวนข้างล่างอยู่
มันขึ้นมาไหม
ขึ้นขึ้น
เรียกขึ้นมาแล้ว
ข้างล่างข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
ยังไม่เปิดยังไม่ได้กระดาษนั้นเลยต้องลงไปเอากระดาษก่อน
อย่าเพิ่งไม่ต้องลงมาเดี๋ยวบอก
โอเคได้เลย งั้นรีบขึ้นมาเลย
ไอ้มันเดินตามหลังอ่ะ
ยะ โอ
อ้ายตาย
้
เมื่อกี้น่าจะกินยาแล้วก็วิ่งเนาะ
9 6 9 8 4โอเค9 6 9 8 4นะครับ9 6 9 8 4โอเค เรียบร้อยครับผม พี่เข้าหุงไม่รอดฮะท่านผู้ชม เอาละก็ดีเหมือนกันเราจะได้ไปถึงประตูบานที่100ได้นะฮะแล้วเขาก็จะไม่สามารถมีข้ออ้างข้อโต้แย้งได้นะครับ
อันมีตังอยู่450 บาทอ่ะ เอ้ยหรือว่าเป็นตังของเขา
อะไรคือ ปึ๊บ กดซื้อไม้กางเขน
เอาไม้กางเขนเลย
เหลืออยู่100กดซื้อยาวิ่งเร็วมาโอเคเรียบร้อย ไปต่อจ้า
ไม่ได้เล่นด้วยเลยอ่ะ
ดูไปดูคนเก่งเขาเล่นกัน
เวลาอัดคลิปที่ไลฟ์นี่ตายก่อนทุกทีเลยหลังไมค์นี่ฉันทำไมแบกเธอบ่อยจะตาย เออแย่แย่
ไปจำช่วงเวลาไหนเนี่ย ดูไว้คนโหดเขาจะโชว์นะ55กุญแจห้องที่56เปิดปั๊บ let's go เล่นคนเดียวมีโอกาสชนะมากกว่าเล่นหลายคนนะเพราะว่าหลายคนนี่มันแย่งตู้กันไง
งั้นชวนน้องมิวมาเล่นด้วยไหม
ไม่เอาอะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้นี่ไฟกระพริบใช่ไหมเออจริงด้วย
ใช่ใช่ใช่เผื่อคนดูชอบน้องมิวเล่นไง
ไม่มาวะ
มันจะมาอีกไหม
เนี่ยแล้วพอกูมาอย่างเงี้ยแล้วแม่งมานะมึงนะไม่มานะ เฮ้ย
เหมือนไฟจะกระพริบอ่ะ
ผีแม่งเหลี่ยมช่วงเนี้ยอุ้ย61โอ้ my god มืดตึ๊บเลย อ๋อนี่ไงคัดเอาไม่ใช่นี่หว่า มีไฟแช็กไหมแถวนี้ไม่มีมีแต่ถ่านไฟฉายตากบคัดเอาอยู่ไหนคัดเอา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  อยู่ไหนอ๋อนี่ไงโอ้เจอง่ายอยู่โอเคถ้าเจอยากในถ่านไฟฉายแม่งหมดแน่ๆทางออกอยู่ไหนล่ะทีนี้หลงทางออกแล้วฮะอ๋อนี่ไง เอาผิดทาง เอออะไรเนี่ย Let's go let's go let's go let's go โอเค62ต่อไป 63
เมื่อกี้มันกระพริบ
ปุ๊บ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้เด็กฮะ63แล้วต่อไปคือ64 64ลุย64แล้วต่อไปคือ65ไฟกระพริบแบบนี้หมายความว่าไงมึงมาอีกเหรอเฮ้ยอย่าดิ
สีหน้าเขียวมันจะมา
6 โอ้ถ้าไอ้ผีหน้าเขียวมาตอนนี้คือทุกอย่างคือชิบหายหมดอะไม่มีที่ให้แอบฮะเฮ้ยใต้เตียงแอบได้ปะเฮ้ยได้ แต่ตอนนี้คือต้องการอุปกรณ์แสงสว่างสักอย่างหนึ่งเอาไฟแช็กฟาร์มก่อนนะครับถ้าไปแบบไม่มีไฟแช็กเนี่ยมันจะอันตรายไป ผมอยากทำคอนเทนต์หนึ่งอยู่นะคอนเทนต์ no ของอ่ะก็คือแบบไม่มีของเลยอ่ะ no ทุกอย่างอ่ะไม่เอาไฟแช็กไม่เอาไฟฉายนะครับไปแต่ตัวแล้วผ่านประตูบานที่100เนี่ยผมว่าน่าจะโหดอยู่นะน่าจะดูโหดมากเลยแต่จากความสามารถณตอนนี้ผมว่าผมไม่ไหวฮะ เฮ้ยเฮ้ย70เมื่อกี้บานที่เท่าไหร่วะ
ไม่ได้นะไม่ได้ดูเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บานนี้ได้ยินเสียงคำรามด้วย
เหรอ
เออ มันมาแล้ว
โอ้ดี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  โอเค แม่ทำไมผมไม่ได้ยินวะทำไมพี่ก็หงได้ยินวะทุกคน <laughs> ผมไม่ได้ยินเลยนะ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเหมือน อย่างเงี้ย
เฮ้ย
มันมาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยผีเป๊ปซี่
ไม่มี เฮ้ยมึงอย่าเหลี่ยมกับกูดิ72ไฟแช็กก็ไม่มีผีผีวิ่งมั้งอ๋อผีวิ่งผีวิ่ง ว่าแล้วเชียว74ครับ โอ้โห กูเตรียมยาเลยไอ้ผีวิ่งนี่เจอกางเขนเป็นไรเปล่าวะ
ไม่มีผล
มันมีผลนะ
ถ้าเราถือกางเขนใช่ลองแล้วถ้าเราถือกางเขนกางเขนมันจะหายไปเลยอ่ะ
อ๋อ
อย่าเอาออกมาถือนะ
มาเลยครับผีนักวิ่งครับผมไม่กลัวคุณหรอกเพราะผมมี ยาโดบ ยาที่เพิ่มพลังการวิ่งได้ 3,000 ล้านเปอร์เซ็นต์ โอเวอร์เกิน
วิ่ง
ไม่ต้องห่วง
ซ้ายซ้าย
ไม่ต้องห่วง ก็แบบวิ่งเร็วอะครับ
อืมเมื่อกี้ต้องไปซ้ายนะ
โอ้ โอ้ กินอีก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 แอนนั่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 นเอาดิ วิ่งโคตรเร็วอะ <laughs> ไม่ได้แดกฮะแค่นั้นแหละ ง่ายเกินบางทีอ่ะง่ายจนแบบอ๋อขอยากกว่านี้หน่อยได้ไหมนะ โอเค ทองเก็บมาทำไมอ่ะเก็บไว้ให้รู้ว่าได้เยอะ บะ
อุ้ยอุ้ยผีนะเขียวมาแล้ว
มาเลย
ผีนะเขียวมาแล้ว
มึงมา
กด
ยา
อี
<laughs> แตกไปดิไอ้เขียว
85ถ้ามันมีสองตัวล่ะ
ก็ชิบหายเลยดิครับ ตัวเดียวก็พอแล้วเอาอะไรมาก87ไม่มีไฟแช็กเลยอะ88โอ้โห ทีตอนกูต้องการนี่หายากยากหลักตังเนี่ย <laughs> 89เฮ้ยมันน่าจะมี item drop ข้างนอกเนาะแบบว่าเราบังเอิญไปเจอแบบพวกไฟแช็กอะไรอย่างเงี้ย ให้เราชมบรรยากาศก่อนที่เราจะไปเจอความบรรลัยใช่ไหม โอเค90ครับมืดตึ๊ดตือ โอ้อันนี้ก็ ต้องระวังเท้าเลย
ได้ยินเสียงผีไกลๆอ่ะ
รู้สึกได้ยินเหมือนกัน กูว่าแล้วใช่
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเกือบไปละ โอ้ยโอ้ยเชี่ยโอ้ อายโอ้
เกือบแล้ว
แม่งเอ้ยมึงโผล่มาอย่างนี้นะ มึงโผล่มาแบบนี้เลยนะ
มันอยู่ประตูเลยอ่ะ อ่ะอีกแล้วก้มก้ม
โอ้เชี่ย โอ้ โอ้มึงจะไม่ให้กูได้เป็นแฟนกับข้าวหุงใช่ไหม
มันกำลังวิ่งมา มาใกล้ๆแล้ว
โอ้ เหี้ยเลือด ไม่นะ
มันมาแล้ว มันมาแล้วไปตู้
อยู่นู่น
รอตรงตู้รอตรงตู้
โอเค96
ก้มก้มก้ม
โอ้ยเชี่ย ไม่เห็นอายอะเมื่อกี้เนี้ยโอ้โหจะถึง100อยู่แล้ว โถ่เอ้ย
ฮะ อายมาสามรอบติดๆเลย
แม่งเมื่อกี้ไม่เห็นตัวมันก็ถ้าเห็นตัวมันจะได้หันหลบ จู่ๆแม่งโผล่ต่อหน้าโหเกมมันโกงอ่ะ ก็ถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะฮะโอ้เซ็งเลยอ่ะปกติไปถึง100อยู่นะโอ้ผมลกไปหน่อยนะท่านผู้ชมครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะคงมีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายฝากช่องให้หน่อยสิ
ฝากให้ทุกคลิปแหละนะฮะอย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่เก้าหุงกันด้วยนะครับลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะฮะไปแล้วครับ